คุณหมอครับจริงๆเรื่องของคำว่าอึดเกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุด้วยไหมครับ
ตรงไปตรงมาครับจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่าก็ตอนเด็กๆฉันอึดอ่ะใช่สิก็ใช้เบิ้ลรอบช่วยไงความเข้าใจเลยก็ทุกคนอ่ะถูกเซตเวลาให้แต่เกิดแต่ปัญหาคือเมื่อสมรรถภาพทางเพศของคุณที่ความสามารถในการมีรอบสองหายไปหรือเบิ้ลไม่ได้เพราะทุกคนจะรู้เสมอรอบสองคุณเนี่ยรอบที่เบิ้ลน่ะค่าเฉลี่ยเวลามันจะเพิ่มขึ้นไปอีกห้าหรือสิบเท่าในคนที่เบิ้ลได้มันคือเอาโควต้ารอบแรกมาบวกสิบเท่าของรอบสองภาพรวมคุณเลยเหมือนคนปกติงั้นความหมายก็คือคนที่อึดเนี่ยพอถึงอายุหนึ่งก็จะรู้แหละว่าตัวเองหลั่งเร็วแค่ว่ายอมรับไหม
เขาบอกว่าคนที่ช่วยตัวเองบ่อยเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยอึดพวกนี้มันเกี่ยวจริงไหมครับ
ช่วยตัวเองเนี่ยจริงๆหลายๆคนพอบอกว่าหมอครับผมติดมือแล้วพอถึงจุดหนึ่งผมรู้สึกผมมีปัญหาจริงๆต้องเข้าใจว่าติดมือเนี่ยเป็นระยะแรกของการหย่อนทำไมถึงเราคุยอย่างนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าติดมือเนี่ยเวลาคุณมีเซ็กมือคุณอยู่ไหนไม่ได้อยู่ที่องคชาตในคนที่หย่อนก็คืออะไรคุณต้องสัมผัสองคชาตและกระตุ้นต่อเนื่องงั้นพอคุณขาดการกระตุ้นหรือคู่ไม่ได้ช่วยมันจะเจอปัญหาคือไม่สามารถคุมการแข็งได้งั้นคนที่ติดมือจริงๆก็คือหย่อนระยะแรกไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับการติดมือ